อืม
นี่ หนูทาเล่นอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ทันสิคะ
แสดงว่าแสดงว่าหนูก็แก่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ แต่สู้พี่ดีไม่ได้หรอกค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักปะ
น่ารัก น่ารักนี่ตุ๊กตา
แหมชมนี้ชมหน่อยไม่ได้เลย งั้น เดี๋ยวทาเสร็จพี่ดินเอากลับบ้านนะคะ
ให้พี่ไหมอ่ะ
อืม ก็เป็น ของขวัญเดทแรกของเราไง
มั่ว ใครบอกว่านี่คือเด่น
มีคนปากแข็งอีกแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
ฮะ
อยากเล่น
ทีมตุ๊กตา
ใช่ อยากได้อ่ะพาไปหน่อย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 
อืม โอเคแล้วน้องอ่ะ
พี่คะตัวนี้ฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้หน่อยนะคะเดี๋ยวมาเอา โอเค เอ้ยแป๊บนึงดิแล้ว
เร็ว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 ไป
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
อยากไปเล่นละ
ติดตามชม Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้าย ทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มตรง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า